สวัสดีครับ ชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้วันนี้อยู่กับร้านหนึ่ง Channel นะครับ วันนี้ร้านหนึ่งจะมาโชว์ต้นไม้ครับ F ต้นไม้มานะครับ F บ้างขายบ้างนะครับ วันนี้ร้านหนึ่ง F ต้นอะไรมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีต้นอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ว่าข้างในจะเป็นต้นอะไรนะครับ เพราะว่าร้านหนึ่ง F มาหลายอย่างเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ซื้อต้นไม้เข้าสวนนะครับ เรามาแกะกันเลย ว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับ เพราะว่าร้านหนึ่งก็ F ไว้หลายที่นะครับ ไม่รู้ว่า กล่องไหนจะเป็นต้นอะไร นี่ครับแพ็คได้ ดีมากนะครับ นี่แหละครับ คนรักต้นไม้ก็ต้องแพ็คแบบนี้นะครับ ถึงมือลูกค้าต้องให้ประทับใจ ไปเลยสิครับ นี่คือต้นอะไรเอ่ย เรามาดูตรงตูดก่อนครับ อ๋อ อันนี้บล็อกมาอย่างนี้เลย นี่ครับ แพ็คได้สวยงามมาก อ๋อ ต้นนี้เป็นบอนกระดาษด่างนะครับ บอนกระดาษด่าง บอนกระดาษด่างครับ บอนกระดาษด่าง เรามาลุ้นกันครับว่า ช่วงนี้ก็เอฟต้นไม้เข้าสวนครับ หน้า หน้าปลูกต้นไม้ อืม ครับสวยๆครับ สวยๆ สวยไปเลย แพ็คดีมากครับ คุณผู้ชมครับ แพ็คดีมากๆเลย มาดูความน่ารักของน้องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นบอนกระดาษด่างครับ ที่จริงร้านหนึ่งก็มีอยู่นะ แต่เห็น เห็นช่วงนี้ราคามันถูกมากครับ ก็เลยอยากจะเอฟมาดู นะครับ ว่าสายพันธุ์ แถวภาคใต้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เลยเอฟมาดูครับ ครับ กล่องที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ร้านหนึ่งจะเปิดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแกะตัวนี้ออก แล้วก็ปลูกเลยครับ ครับ แล้วยังมีตะกร้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ตะกร้าใหญ่มากนะครับ ว่าตะกร้าใบนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ร้านหนึ่งจะแกะให้ดูเลย อืม ได้ออกมาแล้วนะครับ โอ้โห ต้นใหญ่มากครับ ดูใน ในไลฟ์ดูต้นเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ของจริงต้นใหญ่มาก ของจริงต้นใหญ่มากครับ คุณ คุณผู้ชมครับ ของจริงต้นใหญ่มากๆ อ่า โอ้โห สวย พาราโซครับ พาราโซ ต้องค่อยๆแกะนะครับ คุณผู้ชม ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนต้นไม้ครับ อืม โห ล็อกแน่นมาก โห ต้นใหญ่มากครับ ต้นใหญ่จริงๆ ดูรากก่อนครับ รากแน่นอนมาก โอ้โห คุ้มมากๆเลยนะครับ ต้นนี้ พาราโซ ปกติเมื่อก่อนต้นละ สองสามพัน นะ ใบหนึ่งก็ประมาณห้าหกร้อยนะครับ ใบหนึ่ง ต้นนี้ร้านหนึ่ง เอฟ มา สามร้อย ประมาณสามร้อย คุ้มมากๆครับ สวยด้วย นะ เรามา มาลุ้นต่อครับว่ามีต้นอะไรบ้าง ครับ เดี๋ยวมาลุ้นต่อนะครับ ลุ้นต่อครับว่ามีต้นอะไรบ้าง ร้านหนึ่ง เอฟ ไปก็จำไม่ได้แล้วครับ อืม ตัวนี้กระถาง เฉพาะกระถางก็ แพงแล้วนะครับ เปิดออกมาเลยครับ เปิดออกมาแล้วครับ ลุ้นครับ ลุ้นต้นอะไรเอ่ย พี่ด่างขาวครับ ต้นนี้ราคาไม่ถึงสองร้อยบาทครับ สวยมากๆครับ คุณผู้ชม เฉพาะกระถางนี้ก็ประมาณสามสิบบาท นี่ สวยมาก อีพี่ด่างขาวครับ ฟอร์มสวย อืม ถูกใจมากเลยนะครับ เอฟ กับเจ้านี้ถูกใจมาก ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ใหญ่กว่าที่คิดครับ มีอีกตะกร้าหนึ่งครับ ตะกร้าใหญ่ มาลุ้นกันครับว่าตะกร้านี้จะมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ย อ้าว เดี๋ยวมาดูต้นที่หนึ่งกันครับ โอ้โห ใส่แบบกันกระแทกอย่างดีเลยนะครับ ดูสิครับ ไม่ธรรมดาครับ เจ้านี้ส่งแบบประทับใจมาก นี่ครับ โอ้โห มืออาชีพจริงๆครับ สำหรับเจ้านี้นะครับ แพ็คได้สวย แล้วก็ สุดยอดจริงๆ มาดูกันครับว่า ต้นนี้คือต้นอะไร ถึงได้ห่อได้สวยมาก โอ้โห ออกมาแล้วครับ นี่ ไหลเหลืองครับ ปกติเมื่อก่อนนะคะ ขายใบหนึ่ง สองสามพันนะครับ ไหลเหลืองครับ อ่า ตามมาด้วย ต้นนี้ครับ ต้นนี้ ห่อได้แบบประทับใจจริงๆ อืม มาแล้วครับ เบอร์เบิลมาร์คครับ เบอร์เบิลมาร์ค เบอร์เบิลมาร์คนะครับ เบอร์เบิลมาร์ค มีรอยช้ำนิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ต้องมีบ้างนะครับ การส่งต้นไม้ นะ แต่ว่า ภาพรวมสุดยอดครับ กระถางนี้ สองร้อยกว่าบาทเองนะครับ เมื่อก่อนประมาณ สามพัน สี่พัน นะครับ ประมาณนี้ เฉพาะกระถางนี้ก็สวยแล้วครับ กระถางสวยด้วย เดี๋ยวเรามาต่อกันครับ ถังนี้ใหญ่ ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ คุณผู้ชม ล็อกได้ดีมาก ร้านหนึ่งจะดูว่า แกะทางไหน อืม ดูสิครับกอนี้ใหญ่มากครับ กอนี้ เอฟ มาสามร้อยบาทครับคุณผู้ชม เป็นไปได้ไงครับ เมื่อก่อนนะครับ ไม่ใช่ราคานี้เลยนะครับ ประมาณ สามสี่พันนู่นนะครับ เมื่อก่อนร้านหนึ่งซื้อแค่ใบเดียวครับ เอฟ มาแค่ใบเดียว สามร้อยห้าสิบ ตัวนี้ โอ้โห เกิน เกินคุ้มครับ เกินคุ้ม ไม่ผิดหวังครับ เอฟ เจ้านี้นะครับไม่ผิดหวังจริงๆครับใหญ่กว่าในไลฟ์อีกนะครับใหญ่กว่าในไลฟ์อีกกอใหญ่มาก ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชม ยังไม่หมดครับยังเหลืออีก ยังเหลืออีกครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยต้นเล็กๆจำไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเอฟหลายอย่าง นี่ครับอ๋อ ตัวนี้ก็เป็น ไหลเหลืองครับไหลเหลือง เดี๋ยวไปเลี้ยงให้โตต้นนี้ต้นนี้เล็กกว่าเมื่อกี้นะครับนี่มีสองใบ เนี่ยตัวนี้มียอดแล้วครับ ตัวนี้กำลังตั้งท้อง ตั้งท้อง เลี้ยงแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ต้นโตแล้วครับ ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชม ยังเหลืออีกกระถางเอ้ยตะกร้าหนึ่งครับแต่ ตะกร้านี้ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวไปแกะดูก่อนครับ ตัวนี้ออดิบครับออดิบ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยหยาดน้ำทอง ตัวนี้เป็นหยาดน้ำทองนะครับอ ออดิบหยาดน้ำทองครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่า เอฟไปทั้งหยาดน้ำทองแล้วก็มี มีอันดามัน เหลืองอันดามันครับแล้วก็ อ่าขาว ด่างขาวครับได้สาม ได้สามตัวแล้วครับสำหรับออดิบนะครับ จะเอามาทำแม่พันธุ์ ช่วงนี้ราคามันถูกครับต้องรีบรีบเอฟไว้ ครับก็หมดแค่นี้ครับคุณผู้ชม การเอฟต้นไม้นะครับเดี๋ยวร้านหนึ่งจะให้ ให้ดูทีละต้นนะครับว่าความสวย เป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ต้นนี้สวยมากร้านหนึ่งชอบครับ ดูสิครับดู ดูตรงโคนโคนใหญ่มากถ้าตัดนี้ได้หลายกระถางเลยนะครับ ทำจำนวนได้หลายกระถางเลย ต้นที่หนึ่งผ่านไปนะครับ แล้วก็ ต้นนี้ครับต้นนี้กอใหญ่มาก ตัวนี้ก็เบอร์เบิลมากเหมือนกันนะครับ สวย แล้วก็มี ไหลขาวครับไหลขาว ไหลขาว ฟอร์มสวยมากครับใบฉีกแล้วนะครับคุณผู้ชม อ๋อตัวนี้เป็น อีพีนะครับอีพีไม่ใช่ไหลขาวครับอีพี อีพีครับอีพีด่างขาว อีพีด่างขาวครับโทษทีครับ จำผิด มันจะมีไหลเหลืองครับไม่ใช่ไหลขาว นี่ นี่คือไหลเหลืองครับ เมื่อก่อนราคาขึ้นยานเลยนะครับตัวนี้ พอช่วงนี้ราคาลงเราก็เอฟมาปลูกไว้ เนี่ยครับราคา ราคาเบามากตัวนี้นะครับ นะครับเนี่ยครับราคา หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทนะครับคุณผู้คุณผู้ชมครับเนี่ยครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท ถูกมากๆเลยนะครับเมื่อก่อนขายต้นที่ร้านหนึ่งขายต้นประมาณนี้นะครับ สามพันสองร้อย ครับแต่ตอนนี้ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทรวมส่ง สุดยอดจริงๆครับต้องขอขอบคุณ เจ้าของสวนมากๆเลยนะครับที่แบ่งปันได้ราคาพิเศษสุดๆเลย นี่ครับร้านหนึ่งชอบต้นนี้ อยากได้มานานแล้วครับแต่ก็ หมด ยังหาไม่ได้ครับ จะจะ F จะ F แต่ราคาสูงครับแต่วันนี้นะครับร้านหนึ่ง F มาในราคา ประมาณ น่าจะสามร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมจำไม่ได้น่าจะสามร้อย นะครับเนี่ยครับค่าตัดได้หลายต้นเลยนะครับหนึ่งข้อสองข้อสามข้อได้สี่กระถางเลย นะครับ คุณผู้ชมครับสวยๆครับวันนี้ ภูมิใจมากนะครับดีใจครับที่ F ของ F ของมาแล้วถูกใจ คนขายก็ภูมิใจนะครับคนรับก็ ภูมิใจครับวันนี้ร้านหนึ่งก็ไม่มีอะไรครับอยากจะโชว์สินค้าที่ตัวเอง F มาให้คุณผู้ชมที่ ที่กำลังสะสมต้นไม้นะครับก็เราก็อย่าไป F ของแพงครับแล้วก็ F ช่วงราคามันลงนะครับ อันไหนขึ้นยานไปเราก็ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันไปถ้ามันลงดิ่งลงมาเมื่อไหร่เราค่อยคว้ามันมาครับเราก็ปลูกไว้เถอะครับเพื่อความสวยงามของเราอย่าคิดเลยว่าต้องเราต้องมี เราต้องมีราคาซื้อมาราคาเป็นหมื่นเป็นแสน ถ้าเรากำลังไม่พอก็ เอาไว้ก่อนครับ ซื้อที่ เรา ไหวนะครับ แล้วเราก็จะมีความสุขในการปลูกต้นไม้ครับเราซื้อมา ปลูกเพื่อความสวยงามถ้าวันข้างหน้า มันมีราคาเราก็แบ่งจำหน่ายนั่นเองครับคุณผู้ชมครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามีต้นไม้อะไรสวยๆเดี๋ยวล้านหนึ่งจะ ทำคลิปลงให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับเดี๋ยวก็อีกไม่นานก็คงจะได้ชมดอกข้าวพรรษาสวยๆนะครับที่บ้านสวนดอกพบพระครับเดี๋ยวถ้าดอกสวยยังไงล้านหนึ่งจะทำคลิปลงให้ให้ชมนะครับเพราะว่าดอกข้าวพรรษาของล้านหนึ่งมีหลายสายพันธุ์มากครับเพราะว่าสะสมนั่นเองครับแต่ไม่มีเยอะนะครับคุณผู้ชมอย่า อย่าคิดว่าเออ ที่สวนล้านหนึ่งเยอะมันเยอะเยอะก็จริงครับแต่ว่ามันมันแต่ละสายพันธุ์มีอาจอาจจะมีอย่างละสองสามกระถางอย่างเงี้ยครับอาจจะแบ่งให้ได้สักหนึ่งกระถางก็ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าปีหนึ่งเราก็ขยาย อย่าง อย่างเราเอฟมากระถางหนึ่งอย่างเงี้ยครับปีนี้เราก็ เลี้ยงทำแม่พันธุ์ก่อนเดี๋ยวปีปีหน้าถ้าเกิดว่ามันมีจำนวน พอจะแยกได้ล้านหนึ่งก็จะขยายออกมาอาจจะได้หนึ่งกระถางสองกระถางล้านหนึ่งมีใครสนใจล้านหนึ่งก็แบ่งปันไปอย่างเงี้ยครับก็ก็สะสมแต่ละสายพันธุ์ไว้ที่บ้านสวนดอกโพพะครับถ้าสนใจก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับวันนี้ล้านหนึ่งต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ